สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักยายกสิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้องนี่ พริกขี้เอ่อกระเทียมนะคะและกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะใส่ซ้ำนี่มะนาวสองลูกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ยายจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะใครชอบน้ำตาลก็ใส่เลยค่ะพี่น้อง ยายบ่มักน้ำตาลเนาะ กินกับไอ้นั่นค่ะเพื่อนๆกินกับทอดปีกไก่บนค่ะพี่น้อง ยายบ่มักใส่น้ำตาลถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม ถ้ากินกับไก่ทอดนี่บ่มักใส่น้ำตาลถ้ากินกับพวกปลาหมึกย่างกุ้งย่างนั้นมักใส่อยู่ กระเทียมนี่กระเทียมไทยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กระเทียมจีนบ่แซ่บเท่ากระเทียมไทยเด้อพี่น้องมันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆถ้าเราใส่กระเทียม ไทยนี่สิแท้แซ่บมันหอม กระเทียมจีนมันก็บ่ค่อยมีกลิ่นหอมปานใดพี่น้อง ได้ปริมาณแต่ว่าความบ่ได้พี่น้อง ตำน้ำไอ้น้ำจิ้มเสร็จก็ไปทอดไก่กับกรอบพี่น้อง ยายบ่มักใส่น้ำตาลถ้ากินกับไก่ กินกับของทะเลกินเล่นนั่นแม่นอยู่ แค่นี้ก็เสร็จค่ะเพื่อนๆไม่ต้องตำละเอียดมาก แล้วก็โคตรใส่ถ้วยนะคะ โคตรใส่ถ้วยค่ะเพื่อนๆค่อยปรุง น้ำปลาจะได้ไม่ต้องติดครกเรา เพื่อนๆเนาะแล้วก็เราก็ปรุงค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาสามช้อน ชูรสนะคะเพื่อนๆ ชูรสหางช้อนนะคะถ้านับไปประมาณนี้ แล้วก็มะนาวสองลูกค่ะพี่น้อง ใส่มะนาวสองลูกนะคะ มะนาวน้ำหลายนานพี่น้องนะฝน มะนาวก็ไม่แพงเท่าที่ควร นี่ค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวเข้าไปมันจะได้หอมๆอย่าไปใส่น้ำส้มนะคะพี่น้องเขาเห็ดขายก็เห็ดน้ำส้มกินแล้วท้องเสียค่ะ ก็ใส่ไปค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะเพื่อนๆชิมดู เปรี้ยวไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลาอีก น้ำปลาสี่ช้อนนะคะน้ำปลาแบบไม่เข้มนะพี่น้อง ปลาสำหรับ คนกินไตไม่ดีสวนะคะ อืม โอเคพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทอดไก่กันนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันเพื่อน
กาวดักแมงวันบ่อยู่นี่
ยังเกาะ
กาวติดแมงวันมีบ่อยู่นี่เหลือบ่
โอ้ยอยู่หุ่นอยู่กับปุ่นไปเอาอยู่กับตา
โอ้ยแมงวันหลายหา
ใส่น้ำมันลงไปค่ะเพื่อนๆ น้ำมันลงไปนะคะ พ่อ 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 ไปหากาวที่เรียกว่าให้ผู้โตเนี่ย กาวที่เรียกว่าถามหาไปหาแล้วเนี่ย เออกาวที่เรียกว่า เราก็คนน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะเพื่อนๆน้ำมันจะได้ไม่ต้องเกาะไก่ค่ะ น้ำมันจะได้ไม่เกาะไก่นะจ๊ะ นี่ค่ะไก่เพื่อนๆไก่นี่แยกอะมัก บริใส่แนวอื่นเด้อ มักใส่ อะไรอะใส่พริกไทยชูรสเกลือด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่ชูรสก็พอ ถ้าเราทอดกินเล่นเหรอ เราก็จะทอดอีกอย่างใส่เอ แป้งอันนี้ทอดกินกับไข่ค่ะพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับข้าวนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ปีกไก่ปีกไก่ละด้านบนนะพี่น้องเด้อ ปีกไก่ด้านบนนะคะเพื่อนๆ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟแรงมากก็ไหม้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องเอาแรงมาก ไม่จำเป็นต้องแรงมากไฟ ทอดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ยังกลับไม่ได้ค่ะเพื่อนๆยังไม่เหลือง มันต้องเหลืองเข้มๆนะคะ ถึงจะกลับได้ค่ะ ใช้ไฟกลางกำลังดีพี่น้อง แต่เวลาเขาสุกแล้วเขาต้องเปิดไฟแห้งเลยพี่น้อง เปิดเพื่ออะไรเปิดเพื่อไล่น้ำมันออกจากไก่ค่ะพี่น้อง ใครชอบใส่แป้งก็ใส่แป้งนะคะแป้งกรอบนะคะโคกิก็ได้หรือว่าแป้งกรอบนะคะเพื่อนๆแต่ว่ายายบ่สามารถใส่มาก เอาทอดกรอบๆค่ะพี่น้อง มันถึงอร่อยเลยแต่คนมากเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะเพื่อนๆบางคนเขาก็ไม่ชอบเนาะ พอไก่จะสุกเราต้องคนตลอดนะเพื่อนๆแล้วก็เปิดแก๊สให้แรงขึ้นค่ะ ให้ไล่น้ำมันออกค่ะพี่น้องไล่น้ำมันออกจากปีกไก่นะคะ เราค่อยเอาขึ้นค่ะ ก็เตรียมตัวเอาขึ้นนะคะเพื่อนๆ ขึ้นค่ะ เดี๋ยวไก่จะไหม้เกินไปนะคะเพื่อนๆ เปิดแก๊สให้แรงค่ะ เพื่อไล่น้ำมันออกนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเราก็ได้ทอดไก่กรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ กินด้วยกันไหมคะ กรอบนอกนุ่มในแบบอร่อยค่ะเสร็จเรียบร้อยกินด้วยกันนะจ๊ะ